สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ เริ่มกันเลยกับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่แฟนๆเนี่ยกำลังพูดถึงกันอยู่เลย ดูเหมือนว่าจะมีเด็กไทยนะครับที่เข้าแข่งขันในรายการ Survival ที่มีชื่อว่า Up to You นั่นเอง ซึ่งก็เป็นรายการ Up to You ในซีซั่นที่สองนะครับ มีเด็กไทยเนี่ยได้เข้าแข่งขันในรายการนี้ แต่เราเนี่ยพยายามหาแล้วแต่ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะครับ หากใครที่เป็นแฟนรายการ Up to You ซีซั่นสอง มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าเด็กไทยคนนี้ที่เต้นเพลงของ To Anyone Mash Up Version BABYMONSTER เนี่ยคือใครชื่ออะไรนะครับ เผื่อว่าจะได้ทำข่าวช่วยโปรโมทไปในตัวด้วย คนไทยสนับสนุนกันนะครับ เมื่อพูดถึงคนไทยสนับสนุนกันแล้วเนี่ยน้องที่เข้าแข่งขันในรายการนี้นะครับ ก็เต้นเพลงของ To Anyone Mash Up ในเวอร์ชัน BABYMONSTER ที่ใช้ในการประเมินด้วยนะครับทุกคนจัดหนักจัดเต็มมากๆเลย เต้นเป๊ะ ท่าเอ่ย inner เอ่ยใดๆเอ่ยดีมากเลยนะครับทำเอาผู้เข้าแข่งขันในรายการนี้อึ้งทึ่งกับความสามารถทางด้านการเต้นของเด็กไทยไม่แพ้กันเลย เรียกได้ว่า BABYMONSTER เขาปังมากนะครับ ขนาดว่าไม่ได้เป็นเพลงของวงเอง แต่ว่าเป็นเพลงที่ mix ขึ้นมาใหม่เพื่อใช้ในการประเมินในรายการ BABYMONSTER กลับกลายเป็นไวรัลมีคนเต้นตามกันไปทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า Instagram Reels โดยเฉพาะในท่าของชิกิต้านะครับ ที่เป็นไวรัลหนักมากๆ มีแต่คนเต้นตาม ครั้งนี้เนี่ยเด็กไทยก็นำเอาไวรัลนั้นท่าเต้นนั้นของ BABYMONSTER to Anyone Mash Up มาใช้เต้นโชว์นะครับ เป็นการแข่งขันอีกหนึ่งอย่างในรายการนี้นั่นเองที่จะมีเวลาให้ จับเวลานับถอยหลังและให้มาโชว์ความสามารถนะครับ เด็กไทยของเราก็โชว์การเต้น และเป็นเพลง BABYMONSTER ซึ่งก็มีเด็กไทยใน BABYMONSTER ถึง สอง คนอย่างชิกิต้าแล้วก็พาริตาด้วย ต้องบอกเลยว่าดังตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์นะครับสำหรับ BABYMONSTER ถ้าหากมีเพลงตัวเองเนี่ยเชื่อเลยว่าจะต้องมีแต่คนนำไปเต้นไปเล่นตามกันทั้ง TikTok ทั้ง Instagram Reels กันอย่างแน่นอน นอกจากจะมีเรื่องราวที่เด็กไทยนำเอาเพลงของ BABYMONSTER นะครับในเวอร์ชัน To Anyone Mash Up เนี่ยไปเต้นในรายการไปแข่งขันในรายการแล้ว วันนี้แฟนๆก็ยังคงเจอกับ BABYMONSTER ที่หน้าตึก วาย จี เช่นเดียวกันนะครับเป็นการเจอกันในทุกๆวันเลยก็ว่าได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเบมอนให้ได้ดูกันในช่วงนี้ นอกจากภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็มีเรื่องนี้แหละที่ทำให้แฟนๆยังคงชุ่มชื่นหัวใจ ยังคงได้ดูให้หายคิดถึงว่าเออเบมอนเขาก็สลับกันเข้าออกตึกเป็นว่าเล่นเลย วันนี้เนี่ยก็เจอทั้งฮารัม ทั้งอาฮยอน ทั้งโรรานะครับตั้งแต่ตอนเช้าตอนกลางคืนกันเลยทีเดียว ซ้อมกันหนักมากๆ ซ้อมหนักแบบนี้เข้าออกตึกทุกวันแบบนี้เนี่ยขอให้การเดบิวต์มาเร็วๆนะครับ อยากเห็นแล้วอยากดูแล้วว่าจะเป็นยังไง กระแสจะต้องดีมากแน่นอน เพราะว่านี่คือวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จาก วาย จี ที่ห่างหายกันไปนานถึง เจ็ด ปีกว่าๆกันเลย ในเมื่อเรารอมาแล้วดังนั้นเราก็ต้องรอต่อไปนะครับทุกคน เชื่อเลยว่าเรานั้นจะต้องคุ้มค่ากับการรอคอยนี้ของ BABYMONSTER แน่นอน สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็แวะมาอัปเดตชวนทุกคนพูดถึง BABYMONSTER กันเพียงเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง